ตรวจเรื่องของพิษวิทยายุคใหม่เนี่ยแหละค่ะการทำงานของนิติเวชกับไซยาไนด์นะคะตอนนี้อาจารย์หมูอยู่ในสายแล้วสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ สวัสดีผู้ชมรายการด้วยครับ
ค่ะอาจารย์ขาก็ถามไปเร็วเลยนะคะกรณีเรื่องของการตรวจนะคะในยุคปัจจุบันเนี่ยเห็นบอกว่าก็ถือว่าเร็วมากถ้าเทียบกับในอดีตที่ผ่านมานะคะจริงๆในอดีตเนี่ยเป็นเดือนเลยนะคะไม่แน่ใจว่าเรื่องของการปรับเรื่องของระบบคัดกรองอะไรแบบนี้ค่ะมันสามารถยืนยันได้เร็วได้มากน้อยขนาดไหนแล้วมันเกิดขึ้นจากเทคโนโลยีอะไรหรือกระบวนการในการทำงานที่มันเร็วขึ้นยังไงบ้างคะ
ครับ ครับผมต้องเรียนอย่างนี้ครับในความเป็นจริงเรื่องของการตรวจเนี่ยไม่ได้ช้านะครับคือเครื่องหรืออุปกรณ์เนี่ยที่มีตรวจเนี่ยมันแต่ว่าต้องเรียนตามความเป็นจริงนะครับมันเป็นข้อจำกัดเนื่องจากว่า มันเป็นลักษณะศูนย์อย่างเรานะครับอย่างส่วนผมเองเนี่ยนะครับอยู่ที่ศูนย์ผ่าชันสูตรศพหมูเนี่ยก็ไม่ได้มีเครื่องที่ส่งตรวจไซยาไนด์ เราต้องส่งไปที่ส่วนกลางนะครับที่ส่วนกลางก็จะมีอย่างเช่นโรงพยาบาลรามาธิบดี
ค่ะ
นะครับหรือไปที่สถาบันนิติเวชของตำรวจ
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะเป็นการรวมเข้ามาจากแต่ละจุดนะครับพอมารวมแล้วมันก็จะเป็นรันคิว พอรันคิวมันก็เลยช้าแต่ถ้าถามว่าในความเป็นจริงแล้วเนี่ยการตรวจเนี่ยนะครับโดยหลักการของมันเนี่ยทำต่อเคสเนี่ยนานไหมไม่นานครับ
อืม
มันไม่นานจริงๆก็สามารถที่จะออกผลได้เพราะฉะนั้นในบางกรณีถ้าเกิดเป็นเคสที่อยู่ในความสนใจของประชาชนแล้วมีความจำเป็นเร่งด่วน นะครับก็อาจจะมีการรัดคิวที่จะขอตรวจได้ครับ
อืมอืม
หรือแม้กระทั่งว่าในความเป็นจริงเนี่ยในกรณีของผู้ป่วยนะครับ ต้องเรียนตามตรงว่าถ้าเกิดเป็นกรณีผู้ป่วยต้องตรวจจากเลือดเหมือนกัน
ครับ
เพราะการตรวจจากเลือดว่าได้รับสารพิษไซยาไนด์หรือไม่เนี่ยบางทีก็รอยากนะครับเพราะฉะนั้นวิธีการเนี่ยโดยส่วนใหญ่ก็จะใช้วิธีการรักษาไปก่อน
อืม
นะครับก็คือรักษาไปแล้วก็ส่งผลเลือดไปแล้วก็เร่งผลเลือดซึ่งอาจจะใช้เวลาสักวัน2วันหรือเต็มที่ก็3วันผลเลือดก็จะกลับมานะครับอันนี้ก็จะเป็นกรณีที่เป็นคนเป็น
อืม
นะครับส่วนในคนตายเนี่ยโดยส่วนใหญ่ก็อย่างที่เรียนครับถ้าเป็นเคสอื่นๆเนี่ยก็ยังต้องรอผล อาจจะ7วัน14วันหรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับเพราะมันต้องรันคิว
อืม
แต่ถ้าเกิดเป็นเคสเร่งด่วนก็อย่างกรณีเคสที่เป็นข่าวอยู่เนี้ยก็เป็นเคสเร่งด่วน นะครับก็มีการดำเนินการให้อย่างรวดเร็วครับ
อืมเพราะว่ามันมีผลต่อในแง่ของเรื่องของความยุติธรรมของคดีอย่างนี้ด้วยใช่ไหมคะคุณหมอคะ
ครับผมใช่ครับคือต้องอย่างนี้คือทุกเคสเนี่ยณปัจจุบันอย่างผมนะครับต้องเรียนตามตรงเลยสมัยแต่ก่อนเนี่ย
อืม
โดยส่วนใหญ่เราไม่ได้ส่งตรวจไซยาไนด์นะครับ นอกจากว่ามันมีเหตุจริงๆอย่างเช่นเราเห็นจากภายนอกแล้วชัดเจนว่าได้รับสารพิษไซยาไนด์เราก็จะส่งตรวจเพื่อยืนยัน
ครับ
แต่พอหลังๆมันมีเรื่องมีข่าวเข้ามานะครับเกี่ยวกับเรื่องการเสียชีวิตจากไซยาไนด์มากขึ้นเนี่ยปัจจุบันเนี่ยแทบจะทุกเคสที่เป็นคนอายุน้อยแล้วเสียชีวิตแบบกระทันหันอาจจะมีโรคประจำตัวไม่ชัดเจนหรือไม่มีโรคประจำตัว เราส่งตรวจไซยาไนด์ทุกราย
อืม
นะครับซึ่งผลออกมาก็คือเจอน้อยอะครับแต่ว่ามันมีความจำเป็นที่ต้องทำ
อืมเหมือนต้องตั้งคำถามไว้ก่อนเลยใช่ไหมคะว่าถ้าสมมุติว่าผู้เสียชีวิตอายุน้อยไม่มีโรคประจำตัวแล้วหาสาเหตุการเสียชีวิตไม่ได้เนี่ยอาจจะต้องสงสัยเป็นคำถามแรกๆเลยใช่ไหมคะเกี่ยวกับเรื่องของสารพิษ
ใช่ครับ ใช่ครับณปัจจุบันนะครับอย่างผมเนี่ยสอนนิสิตแพทย์ใช่ไหมครับเราก็จะมีปัญหาหน้างานอยู่อย่างหนึ่งที่เป็นปัญหาสำคัญเลยคือเวลาไปตรวจชันสูตรพลิกศพณที่เกิดเหตุเนี่ย คือบางทีญาตินะครับก็ไปคุยกับพนักงานสอบสวนก็ไปขอร้องพนักงานสอบสวนว่าขอไม่ส่งผ่าพนักงานสอบสวนก็จะมาบอกแพทย์ว่าอย่าส่งผ่า
อืม
ทีนี้พอไม่ส่งผ่าเสร็จปุ๊บนะฮะมันไม่ได้มีการตรวจทางพิษวิทยาพอตอนหลังญาติมาสงสัยหรือกลายเป็นคดีความก็จะมีปัญหาเพราะฉะนั้นผมแนะนำน้องที่ตรวจสถานที่เกิดเหตุที่ผมสอนนะครับว่าเวลาเราไปตรวจสถานที่เกิดเหตุเนี่ยในความเป็นจริงถ้าเราไม่ได้ผ่านะครับ
อืม
ไม่ได้ส่งผ่าเพราะด้วยเหตุผลความจำเป็นสำคัญเลยก็ตามเนี่ยเราขอเจาะเลือดเลยครับ
ครับ
ขอเจาะเลือดณที่เกิดเหตุได้แล้วส่งทางพิษวิทยา
อืม
อันเนี้ยมันก็จะช่วยได้ในการคัดกรองขึ้นอีกระดับหนึ่งครับ ว่า
อืม
อืม
ถึงแม้ไม่ได้ผ่าแต่ก็คัดกรองเกี่ยวกับเรื่องของไซยาไนด์ได้เช่นกันครับ
อืมคือไม่จำเป็นต้องเก็บจากอวัยวะภายในตามกระเพาะตับไตแบบนั้นทุกๆครั้งไปถ้ามันจำเป็นถูกไหมครับ
อืม
ใช่ครับผมถ้าจำเป็นเราเจาะจากเลือดอย่างเดียวเราก็สามารถมาตรวจได้นะครับ
อืม แล้วมันจะครอบคลุมพิษอื่นๆไหมฮะอาจารย์ถ้าไม่เฉพาะไซยาไนด์ถ้าเราโฟกัสอื่นๆด้วยถ้าสงสัย
ค่ะ
สำหรับบางคดีอย่างเงี้ยอาจารย์มันจะได้ด้วยไหมถ้าเลือด
คือต้องเรียนอย่างนี้คือจริงๆแล้วเนี่ยเครื่องที่เราส่งตรวจเนี่ยเขาเรียกเครื่อง Remedy นะครับมันสามารถตรวจได้เป็นพันชนิด
ครับ อืม
ทีนี้พันชนิดเนี่ยแต่ว่าเราเนี่ยในแต่ละเคสเนี่ยมันก็มีต้นทุน
อ
อื
ใช่ไหมฮะเราก็ต้องมา
ืม
ม
นั่งเลือกว่าสารพิษหรือยาที่พบบ่อยในประเทศไทย
อ๋อ
อย่างผมเลือกมาเนี่ย30ตัว
ครับ
30ตัวเนี่ยก็คือเราจะใช้ตรวจคัดกรองแทบจะทุกเคส แต่คราวนี้มันจะมีบางเคสที่เราตรวจไปแล้วเรารู้สึกว่าเอ้ยมันน่าจะมีอะไรผิดปกติมากกว่า30ตัวนี้
อืม ครับ
เราก็สามารถใส่เพิ่มเติมได้ซึ่ง
อืม
ถ้าพูดให้ดูภาษาง่ายๆก็คือจริงๆเลือดเนี่ยหลอดเดิมครับ
อา
ไม่ต้องไปเจาะอะไรเพิ่มเติม
ครับ
ค่ะ
เพียงแต่เราติ๊กเพิ่มขึ้นไปว่าเราต้องการตรวจคัดกรองนะฮะสารพิษตัวนี้เพิ่มเติมอีก
เหมือนเราไปตรวจสุขภาพถูกไหมฮะอาจารย์ดูน้ำตาลดูไขมันหรือว่าดูอื่นๆหรือค่าอักเสบของตับอะไรก็ว่าไปก็ติ๊กติ๊กติ๊กในแบบฟอร์มของ
เพราะฉะนั้น ใช่ครับใช่
อืม
แพทย์
ใช่ครับครับมันขึ้นอยู่กับดุลพินิจของแพทย์ที่ทำการตรวจ
อืม อา ครับ
ตรงนั้นเพราะฉะนั้นเนี่ยถามว่าครอบคลุมไหมจริงๆสารพิษที่มันพบบ่อยในประเทศไทยเนี่ยตอนนี้มันอยู่บรรจุอยู่ครอบคลุมอยู่แล้ว
อืม
อืม
เพียงแต่ว่ามันอาจจะมีตัวใหม่บางตัวที่เราสงสัยหรืออะไรที่มันนอกเหนือจากตรงนี้เราสามารถเพิ่มเติมได้หมดครับ
ค่ะ
ครับ
อืมค่ะแต่ว่าหมอหมูคะอย่างตอนนี้เนี่ยมีคนพูดถึงกันเยอะเหมือนกันนะคะว่าระบบเรื่องของการคัดกรองสารพิษในยุคใหม่ณปัจจุบันเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยมันมีบทเริ่มต้นมีจุดเปลี่ยนสำคัญที่ทำให้เกิดระบบนี้ขึ้นมาเนี่ยก็คือคดีของแอมไซยาไนด์ถูกต้องไหมคะก็เลยถูกเอามาระบบมาเป็นระบบคัดกรองการตรวจสารพิษที่ใช้อยู่ในปัจจุบันแต่ทีนี้เนี่ยแนวคิดแบบนี้ค่ะหลักการในการทำงานแล้วก็หลักคิดในงานนิติเวชเนี่ยมันคืออะไรยังไงอะคะ
ครับ ถูกต้องครับ คือผมเรียนอย่างนี้ผมเนี่ยเอาเคสเนี่ยมาเป็น case study นะครับของแอมไซยาไนด์เนี่ยแล้วก็สอนนิสิตเราเห็นช่องโหว่หลายอย่างเอาข้อแรกก่อนนะครับก็คือ
อืม
มันมักจะมีคำถามจากประชาชนว่าเอ๊ะตกลงเนี่ยแพทย์เนี่ยชันสูตรพลิกศพณที่เกิดเหตุแล้วไม่ทราบเลยเหรอ ว่านะครับผู้เสียชีวิตเสียชีวิตจากไซยาไนด์
อืม
ซึ่งถ้าทราบตั้งแต่เคสแรกมันคงไม่มีเคสถัดไป
ครับ
ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้คือประเด็นหลักที่ประชาชนก็สงสัยประเด็นที่สองประชาชนก็สงสัยว่า ส่งผ่าแล้วทำไม มันยังไม่ผลออกมาคือไม่ได้รับสารพิษไซยาไนด์
อืม
ทั้งที่จริงๆคือเคสเนี่ยน่าจะได้รับสารพิษไซยาไนด์
อืม
สองคำถามสำคัญเนี่ยมันก็เอามาตอบได้นะครับว่าอย่างกรณีข้อแรกก่อน ตรวจชันสูตรพลิกศพณที่เกิดเหตุทำไมยังไม่ทราบเป็นสารพิษไซยาไนด์คือผมต้องเรียนอย่างนี้ครับแต่ละเคสของในคดีนี้ นะครับเป็นการเสียชีวิตที่แผนกฉุกเฉิน แล้วก็ไม่ได้มีการตามแพทย์นิติเวชโดยตรงก็จะเป็นแพทย์คือจริงๆในความหน้าที่เนี่ยในการชันสูตรพลิกศพณที่เกิดเหตุเนี่ยเป็นแพทย์นะครับสาขาใดก็ได้
อืม
ทำการตรวจ
ครับ
ค่ะ
นะครับและถ้าเกิดมีข้อสงสัยก็ทำการส่งผ่าชันศพซึ่งในเคสกลุ่มนี้นะครับเราไปดูก็คือทางญาติเนี่ยก็คือตอนนั้นตัวแอมเองจะทำตัวเป็นญาติหรือไปประสานงานพนักงานสอบสวนซึ่งจะขอไม่ส่งผ่าแทบจะทุกราย นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยพอ
อืม
แพทย์ที่อยู่เวรในวันนั้นๆนะครับทำการตรวจรักษาแล้วอาจจะไม่ทราบสาเหตุก็อาจจะลงเป็นหัวใจล้มเหลวอะไรอย่างเงี้ยไป
อืม
ซึ่งไม่ได้ทำการต่อตรงนี้เราต้องแก้ปัญหาเพราะฉะนั้นแก้ปัญหาคือถ้าเกิดคุณเนี่ยไม่ทราบสาเหตุการเสียชีวิต
อืม
ใดๆนะครับเป็นคนอายุน้อยหรือคนที่แบบต่อให้อายุมากแต่ดูแข็งแรงดีต่อแล้วอยู่ๆก็เสียชีวิตเนี่ย ต้องส่งผ่าทุกราย นะครับต้องส่งผ่าทุกรายคราวนี้ถ้าพนักงานสอบสวนไม่ส่งผ่าหมอก็มีหน้าที่ในการเขียนบันทึกว่าหมอมีความเห็นว่าส่งผ่า
อื
อืม
นะครับ
ม
อันนี้แล้วหลายครั้งเนี่ยเราสามารถที่จะเก็บเลือด ในความสงสัยเราเนี่ยสามารถเก็บเลือดแยกแล้วส่งตรวจได้ นะครับเพื่อที่จะไขคดีในกรณีนั้นๆนะครับ
อืม ครับ
อืม
ส่วนเรื่องของการผ่าศพเนี่ยผมก็ต้องเรียนว่าเหมือนที่เรียนไปเมื่อครู่เราแก้ปัญหาโดยระบบแล้วว่าณปัจจุบันเนี่ยถ้าเป็นเข้าเกณฑ์เนี่ยนะครับที่ไม่ทราบสาเหตุเนี่ยเราส่งตรวจไซยาไนด์ทุกราย
อืม
เพราะโอกาสของการหลุดเนี่ยน้อยมากครับ
อืม
น้อยมากในอย่างคดีของที่นักข่าวที่เสียชีวิตเนี่ย
ครับ
ค่ะ
ผมก็ได้ทราบข่าวนะครับว่าจริงๆทางตัวของญาติเองหรืออะไรก็ตามเนี่ยเขาก็เป็นกังวลว่ามันจะมีสารพิษตัวนั้นตัวนี้ได้ตรวจไหมไม่ตรวจหรือเปล่านะฮะ แต่ในความเป็นจริงคือพอผมทราบข่าวจากทีมที่เขาผ่าชันศพนะครับ เขาตรวจอย่างครอบคลุมแทบจะทุกตัวอยู่แล้ว
อืม
เพราะฉะนั้นมันก็เลยมีการครอบคลุมมาถึงไซยาไนด์
อืม
แล้วก็มาตรวจเจอว่ามีไซยาไนด์
อืม อืมอืมๆๆค่ะ
เพราะฉะนั้นก็ผมโดยส่วนตัวนะครับในฐานะแพทย์นิติเวชคนหนึ่งนะครับก็อยากสื่อสารไปถึงสังคมนะครับในปัจจุบันว่า ในเรื่องของการตรวจนะครับ เพื่อพิสูจน์หาความจริงเกี่ยวกับเรื่องสาเหตุการเสียชีวิตของผู้ที่เสียชีวิตเนี่ย เราก็มีมาตรฐานที่สูงขึ้น แล้วก็พยายามที่จะคัดกรองนะครับในส่วนของสารพิษต่างๆมากขึ้นเพื่อให้ได้รับความเป็นธรรมนะครับของผู้ที่เสียชีวิต
อืม
เพราะฉะนั้นตรงในส่วนตรงนี้ผมก็มองว่าเรื่องการค้นหาความจริงเนี่ยตอนนี้มันถูกพัฒนาไปสูงไปได้เยอะมากแล้วนะครับแต่นี้ปัญหาที่มันเกิดขึ้นในสังคมณปัจจุบันเนี่ยมันคือปัญหาเรื่องของการเข้าถึงสารพิษ ที่มันยังเป็นปัญหาอยู่นะครับ
อืม
อืม
ตรงนี้เป็นปัญหาสำคัญ นะฮะครับผม
ค่ะคุณหมอคะในแง่ของงานนิติเวชเนี่ยค่ะกับไซยาไนด์เนี่ยถ้าให้คุณหมอเล่าให้คุณผู้ฟังฟังเนี่ยความยากง่ายและข้อจำกัดนี่มันในมุมมองของแพทย์นิติเวชนี่มันคืออะไรยังไงเหรอคะมันยากกว่าสารตัวอื่นไหมคะหรือว่ายังไงคะ
คือผมเรียนสั้นๆอย่างนี้ครับว่าตัวของสารพิษไซยาไนด์เนี่ยมันเข้าไปสู่ร่างกายเนี่ยมันจะออกฤทธิ์เร็ว ภายใน10นาทีก็จะออกฤทธิ์ แล้วถ้าในปริมาณที่สูงนะครับคำว่าสูงคือ100ถึง200มิลลิกรัมเนี่ยก็คือปลายเล็บจิกเนี่ยก็ทำให้เสียชีวิตได้ละ
อืม
เพราะฉะนั้นคนที่เสียชีวิตเนี่ยบางทีก็อาจจะอยู่ในท่าที่นอนหลับไม่ได้มีลักษณะผิดปกติ
ค่ะ
แต่ในหลายกรณีก็คือโดยส่วนใหญ่นะครับคือด้วยความที่มันเข้าไปแย่งจากออกซิเจนมันจะทำให้ออกซิเจนเนี่ยในระดับเซลล์เนี่ยนะครับมันขาด เพราะฉะนั้นพอขาดเสร็จปุ๊บเนี่ยออกซิเจนมันจะคั่งอยู่ในเลือดเพราะฉะนั้นสีผิวของคนกลุ่มนี้จะเป็นสีชมพูมากขึ้น
อืม
แต่คราวนี้ปัญหาในหน้างานของการตรวจจริงเนี่ยถ้าเป็นคนที่เสียชีวิตคือผิวสีดำแดงเนี่ยดูยากละ ผิวสีเหลืองยังพอดูได้นะอย่างนักข่าวที่เสียชีวิตเนี่ย
ค่ะ
ครับ
นะครับจริงๆถ้าไปดูต้องไปดูจากด้านหลังของการตรงสู่ผู้ต่ำก็อาจจะพอบอกได้เพราะฉะนั้นเนี่ยการไปตรวจสถานที่เกิดเหตุแล้วบอกได้เลยว่าคนนี้ได้รับสารพิษไซยาไนด์เนี่ย มันก็มีโอกาสได้แต่น้อย นะครับโอกาสน้อยคือหมายว่าไปเห็นแล้วบอกได้เลยว่าคนนี้ได้รับสารพิษไซยาไนด์ มันค่อนข้างยากเพราะฉะนั้นเนี่ยการส่งตรวจเพื่อยืนยันเนี่ยคือเป็นสิ่งสำคัญ
อืม อืม
นะครับเพราะฉะนั้นงานที่เป็นข้อจำกัดอยู่คือณปัจจุบันเนี่ยต้องเรียนตามตรงว่าทั้ง70กว่าจังหวัดของเราเนี่ยนะครับก็ไม่ได้มีหมอนิติเวชครบทุกจังหวัด เพราะฉะนั้นก็จะมีเป็นแพทย์นะครับแล้วในตามโรงพยาบาลอำเภอหรือโรงพยาบาลต่างๆเนี่ย
ค่ะ
ก็จะเป็นแพทย์ทั่วไปซึ่งอันนี้เป็นหน้าที่ที่เราจะต้องสอนเขาแนะนำเขา
อืม
นะครับที่จะต้องคอยดูระมัดระวังและคัดกรอง คือแน่นอนตามตำราคือสีผิวชมพูมากขึ้นอาจจะอะไรต่างๆมีเล็บดำปากดำแต่มันไม่ใช่ทุกราย
ครับ
เพราะเราต้องการที่จะป้องกันไม่ให้มันหลุดเล็ดลอดเลยสักเคสเดียวเนี่ย มันก็ควรจะต้องมีวิธีการนะครับซึ่งการตรวจที่ดีที่สุดคือการเจาะเลือดและส่งตรวจเพื่อยืนยันผลทุกรายที่เราสงสัยครับ
อืม
อืมค่ะค่ะค่ะคุณหมอคะอย่างนี้เนี่ยในปัจจุบันเนี่ยปัญหาใหญ่ที่สุดของการตรวจสารพิษในศพเนี่ยค่ะคุณหมอมองว่ามันมีตรงนี้มันปัจจุบันเนี่ยมันมีอุปสรรคหรือข้ออะไรยังไงที่อาจจะต้องเป็นโจทย์ในอนาคตที่อาจจะต้องยกระดับเรื่องของงาน พิษวิทยาไทยอย่างเงี้ยต่อไปอะค่ะในอนาคตอะค่ะ
ครับคือผมเรียนอย่างนี้ก็คือณปัจจุบันเนี่ย คือเดิมเนี่ยมันไม่ค่อยมีการส่งตรวจนะครับ ตอนเดิมไม่ค่อยมีการส่งตรวจเนี่ยจะมีการส่งตรวจอยู่น้อยอย่างสมมติยกตัวอย่างเอาเฉพาะสารพิษไซยาไนด์นะครับ คราวนี้พอมันเกิดเหตุอย่างที่บอกพูดถึงเรื่องแอมไซยาไนด์
ครับ
นะครับแพทย์ทุกคนเขาก็เริ่มนะครับเป็นกังวลเกี่ยวกับเรื่องของการตรวจชันสูตรพลิกศพว่าอาจจะตายจากสารพิษไซยาไนด์หรือไม่นะครับมันก็จะมีการส่งตรวจมากขึ้นเพราะงานทางด้านของห้องปฏิบัติการเนี่ยที่จะรองรับปริมาณของการตรวจที่สูงขึ้นเรื่อยๆนะครับเพราะว่าแน่นอนแพทย์เองก็ไม่อยากหลุดในประเด็นพวกนี้นะครับก็จะมีการส่งตรวจเคสต่างๆผมว่าอาจจะมากขึ้นเป็น10เท่า20เท่าหรือเป็น100เท่าในอนาคตเพราะฉะนั้นพวกนี้มันต้องมีห้องปฏิบัติการที่มีความพร้อม
อืม อืม
มากขึ้นในการรองรับเพราะว่าอะไรเพราะว่าถ้าเกิดมีปริมาณเคสที่มากแต่ว่าห้องปฏิบัติการเท่าเดิมเคสมันจะล่าช้าครับมันจะกลายเป็นเดือน2เดือนผลถึงจะออกเพราะฉะนั้นถ้าจะให้เร็วขึ้นมันก็ต้องมีการเซตห้องปฏิบัติการที่มากขึ้นนะครับแล้วก็มีการรองรับ การตรวจที่มากขึ้นอาจจะมีการพัฒนาชุดของการตรวจนะครับแล้วก็อาจจะเซตอยู่ในพื้นที่อย่างผมเป็นโรงพยาบาลศูนย์นะครับอยู่ที่จังหวัดนครนายกอย่างเงี้ยในอนาคตอาจจะมีการมาเซตเกี่ยวกับเรื่องการตรวจไซยาไนด์ในพื้นที่แล้วก็ให้เรารับผิดชอบทั้ง2-3
ค่ะ
จังหวัด
อืม
อะไรเงี้ยนะมันก็จะทำให้การกระจายของงานออกมามันก็จะทำให้รวดเร็วมากขึ้นแล้วก็มีประโยชน์ในการช่วยรักษาคนด้วยนะครับไม่ใช่แค่เรื่องของการหาพิสูจน์ความจริงกับคนเสียชีวิตอย่างเดียว
อืม
อืมค่ะแล้วก็ในแง่ของหลังจากนี้ไปเนี่ยมันก็จะกลายเป็นเหมือน guideline เป็นเกณฑ์กลางในการช่วยตัดสินด้วยใช่ไหมคะสิ่งที่เรากำลังคุยมาทั้งหมดเนี่ยค่ะว่าการจะส่งตรวจหาสารพิษอะไรยังไงเพื่อให้เกิดความทันท่วงทีเนี่ยค่ะคุณหมอ
จริงๆต้องเรียนอย่างนี้ครับต้องเรียนว่าตั้งแต่มีเคสแอมเนี่ยนะครับ ก็มีการเปลี่ยนแปลงไปแล้วครับเปลี่ยนแปลงไปเยอะมากเลยครับอย่างส่วนตัวผมเองนะครับอย่างที่เรียนอ่ะ
อืม อืม
แต่ก่อนเนี่ยเราไม่ได้ส่งทุกรายเราเฉพาะส่งรายที่สงสัยแต่หลังๆเนี่ยคือถ้าอายุน้อยเสียชีวิตไม่ทราบสาเหตุหรือต่อให้อายุมากแต่โรคประจำตัวไม่ชัดเจนเราส่งตรวจหมดครับ
อืม
อืม
เพื่อคัดกรองเลยฮะเพราะฉะนั้นเนี่ย
ครับ
ค่ะ
มันมีการเปลี่ยนแปลงไปแล้วเพียงแต่ว่าการเปลี่ยนแปลงนั้นผมที่ปลายทางที่ต้นทางผมยังอยากให้น้องๆซึ่งอันนี้ก็สอนนิสิตรุ่นต่างๆไปแล้วก็มีการพูดคุยกับแพทย์ที่จบไปแล้วนะครับว่า ก็อยากให้ถ้าไม่สามารถส่งผ่านสรุปจริงๆเนี่ยอย่างน้อยต้องเก็บเลือดแล้วส่งตรวจ
อืม
ถ้าเราเคยทำคดีเสียต้นได้นะครับ
ครับ
คดีที่เผาไปแล้วเนี่ย
อา
สุดท้ายเรามาสงสัยเนี่ย อันนี้มันค่อนข้างลำบาก
อืม
แต่ถ้าเคสนั้นเนี่ยมันมีการเก็บเลือดไว้สักหนึ่งหลอดนะครับ อย่างน้อยก็ไขความสงสัยของญาติได้ว่าได้สารพิษอะไรกันแน่
อืม
อืม
โดยหน้าที่
เพราะฉะนั้นพวกนี้มันเป็นหลักฐานสำคัญจริงครับ
โดยหน้าที่ของนิติเวชหรือว่าแพทย์ที่ทำการชันสูตรนี่จะเก็บหลักฐานเหล่านี้เอาไว้ด้วยไหมครับอาจารย์หรือว่ามันมีเวลาที่ เอาส่งศพกลับไปแล้วเก็บไว้3วัน7วันก่อนจะทำลายทิ้งไปมันมีเงื่อนไขอะไรไหมครับ
ครับคือในส่วนตัวเนี่ย นะถ้าเป็นเรื่องของการเก็บเนี่ยเราบอกน้องอย่างสมมติเป็นแพทย์นะครับจากสถานที่เกิดเหตุ
อืม
น้องเขาจะไม่ได้เป็นแพทย์นิติเวชเป็นน้องที่เป็นแพทย์ทั่วไปหรืออะไรก็ตามไปตรวจสถานที่เกิดเหตุเนี่ยพอไปเก็บเลือดเนี่ยเราแนะนำว่าให้ส่งตรวจทันที
ครับ สาขาอื่น ครับ อืม
คือหมายความว่าเก็บนะครับแล้วก็ส่ง นะพิษวิทยาก็คือส่งไปที่
คือตรวจไว้เลย
ห้องปฏิบัติ
อืม
อืม
การตรวจเลยครับไม่ต้องมานั่งรอว่าให้เป็นคดีแล้วค่อยตรวจ
อืม อา
ก็คือตรวจได้เลย นะครับเพื่อที่จะหาคำตอบตรงนั้นได้เลยทันที
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นการเก็บเนี่ยบางทีมันเอาไปเก็บนานนะครับมันก็จะส่งผลต่อการตรวจได้เช่นกัน
อืม
อืมอืม
นะครับ เพราะฉะนั้นการเก็บแล้วส่งตรวจนะครับห้องปฏิบัติการก็จะมีวิธีการรักษาตัวอย่างเลือดอะไรต่างๆนี่ก็เป็นขั้นตอนของเขาอีกขั้นตอนหนึ่ง
อืม
อืม
แต่ว่าเขาต้องตรวจให้เราทันทีครับผม
อืม
ค่ะคุณหมอคะแต่ว่าก็คือเท่ากับว่าตอนนี้เนี่ยจะไม่ใช่แค่ดูแค่ภายนอกหรือผ่าศพสำคัญก็คือต้องตรวจเลือดเก็บเลือดของศพเอาไว้ด้วยถึงจะครอบคลุมทั้งหมดเนาะถ้ามองแบบนี้ในแง่ของกระบวนการ
ครับคือจริงๆต้องเรียนว่าสมัยแต่ก่อนเนี่ยใช้วิธีการดูจากภายนอกใช่ไหมครับแล้ว
ใช่ครับ
เออ
คัดกรองเพื่อจะส่งตรวจ
ดูสีผิว
ๆ
แต่ปัจจุบั
ริมฝีปากอืม
อ้อ
นเนี่ยใช้เรื่องของประวัติเรื่องความน่าสงสัยของการตรวจสอบที่เกิดเหตุ
อืม
อืม
ถ้าเป็นอย่างกรณีผมยกตัวอย่างคดีนักข่าวเนี่ยยังไงก็ต้องตรวจไซยาไนด์ครับ
<chuckles> ครับ อืม
เพราะเป็นคนอายุน้อย
อืม
อืม
นะครับแล้วก็อยู่ๆมาเสียชีวิตกระทันหัน
อืม
ยังไงก็ต้องตรวจ
อืม
ค่ะ
และสารพิษตัวอื่นๆก็ต้องตรวจด้วยครับ
คุณหมอตอนนี้
อันนี้ก็เป็นมาตรฐาน
ไซยาไนด์ถือว่าเป็นตัวล่าสุดเลยไหมที่แพทย์นิติเวชต้องติ๊กเวลาตรวจว่าเฮ้ยต่อไปต้องมีไซยาไนด์หรือว่ามันมีตัวอื่นๆที่เราตรวจเจอแต่ไม่เป็นข่าวแล้วว่า
เออใชๆๆ
มีความนิยมใช้หรือ่ว่าแพร่หลาย
เพราะคำว่าสารพิษวิทยามันหลายอย่างใช่ไหมคะ
ในการเอามาให้ตาย ไหมฮะอาจารย์คุณหมอ
ครับ คือต้องเรียนอย่างนี้ถ้าเป็นกรณีเป็นกระทำตนเองนะครับ
อืม
จริงๆมียาเยอะแยะหลายตัวนะครับ
อืม
แต่ในกรณีของการถูกกระทำเนี่ยนะครับก็คือถูกวางยาหรืออะไรก็ตามเนี่ย ตัวที่อาจจะเป็นไปได้นะครับ ก็ตัวไซยาไนด์ก็เป็นตัวหลักละ
อืม
อืม
ตัวอื่นที่รองลงมาก็จะมีพบได้บ้างก็เป็นพวกสารหนู นะครับแล้วก็สารอื่นๆนะครับซึ่งณปัจจุบันเนี่ยถ้าจะพูดถึงเรื่องของการถูกฆาตกรรมเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะมาตกอยู่ที่ประเด็นเรื่องของไซยาไนด์
อื
อืม
ม
ส่วนถ้าจะเป็นยาฆ่าหญ้ายาฆ่าแมลงอะไรพวกนี้กลุ่มพวกนั้นเนี่ยมันจะตกอยู่ในกลุ่มเรื่องของการกระทำตนเองมากกว่า
อืม
อืม
อาจารย์แต่ว่าไซยาไนด์มันออกฤทธิ์นี่มันไม่ทรมานเท่ากับพวกเขาเรียกว่าแลนเนตหรือว่ายาฆ่าหญ้าฆ่าแมลงแบบนั้นถูกไหมอาจารย์
ครับคือต้องเรียนอย่างนี้เรื่องตัวยาฆ่าหญ้ายาฆ่าแมลงเนี่ย เราพัฒนามาพอสมควรเพื่อป้องกันไม่ให้เกิดนำการเอาไปใช้ผิดประเภทนะ
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยยาพวกนี้มันจะสีสันสดใส
อ่า
มันจะสีฟ้าสีเขียวอะไรชัดเจน
ใช่
อันที่สองมีกลิ่นเหม็น
รุนแรงมาก
นะครับกลิ่นเหม็นคือกลิ่นเหม็นรุนแรงมากเขาจะใส่
ค่ะ
พวกแก๊สไข่เน่าเข้าไปนะครับอันที่สามเนี่ยก็จะใส่สารตัวหนึ่ง
ครับ
สารที่ทำให้เกิดการอาเจียน
อ่
อืม
เพราะว่าพอกินไปแล้วอาเจียนออกเนี่ยมันก็จะพิษก็จะน้อย
า ให้มันขับอืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยสารกลุ่มพวกนี้นะครับที่ยังมีหลงเหลืออยู่ว่ามาถูกการใช้ในการก่ออาชญากรรมอะไรพวกนี้
ค่ะ
มีแน่นอนนะครับแต่ว่าก็โดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยถ้าเป็นคนที่
อ๋อ
เอาตรงๆนะฮะไม่ผสมอะไรที่มันแบบทำให้มัน ดับกลิ่นอะไรเงี้ยนะครับแล้วหลอก
อืม รู้
ค่ะ
อ๋อ
ผสมแก่ชีวิตอะไรเงี้ยมันยังมีอยู่มีการแอบหยอดใส่แก้วกาแฟ
อืมอืม อ๋อ
นะครับหรือเครื่องดื่มชูกำลังอะไรเงี้ยซึ่งมีข่าวอยู่ที่ผ่านมาก็มีนะครับยังมีอยู่บ้างแต่ว่า
อืม อืม
ตัวพวกนี้มันก็ถือว่าก็น้อยลงนะครับน้อยลงเมื่อเทียบกับตอนนี้ข่าวเรื่องของไซยาไนด์มันกลับกลายเป็นว่ามันมาเยอะ
อืม มันดูแนบเนียนกว่านะอาจารย์ถ้าไซยาไนด์แบบมันนิ่งๆถ้าใช้ในปริมาณที่ไม่ได้มากมันทำให้เหมือนไหลตายไปอาจารย์ใช่ไหม
อืม อืม
ใช่ใช่ใช่คือด้วย
มันไม่
ค่ะ
ความที่มันรวดเร็วใช่ครับ
ทุรนทุราย อ่า
ค่ะ
ถ้าคนที่ไปเอาพวกสารยาฆ่าแมลงมันทุรนทุรายมันชัดเจนว่าคุณรับพิษมาแต่ไอ้เจ้า
อืม
ใช่ใช่ใช่
ไซยาไนด์เนี่ยเหมือนมันเงียบมากมันทำให้เราตายไป
ค่ะ
ใช่
ซึ่งถ้าสมมุติว่าพิสูจน์ทราบว่าเสียชีวิตจากไซยาไนด์จริงๆแต่จริงๆแล้วเราก็ไม่สามารถที่จะระบุเรื่องของพฤติกรรมการตายได้ใช่ไหมคะคุณหมอว่าเป็นไปได้ทั้งฆ่าตัวตายฆาตกรรมหรือเป็นอุบัติเหตุอะไรแบบเนี้ยต้องให้ตำรวจเขาสืบต่อไปหรือมีเรื่องของพยานหลักฐาน
หรือมันมีจุดไหนที่ดูได้จากศพว่า
เออ เออ
กินเองหรือมีคนเอาให้กินอ่ะคุณหมอมันบอกได้ไหม
ค่ะ
ครับคือต้องอย่างนี้ว่าสารพิษไซยาไนด์เนี่ยหลักๆนะครับที่มันถูกเข้าสู่ร่างกายที่เป็นคดีต่างๆเนี่ย
อืม
มันผ่านการกินเท่านั้น
อืม
อืม
นะครับอันนี้ผ่านการกินเนี่ยถามว่ากินผ่านอะไรได้บ้างกินผ่านเครื่องดื่ม
เข้าทางปาก อืม
ผ่านอาหาร
ครับ
ค่ะ
นะครับหรือแม้กระทั่งผ่านเม็ดแคปซูลที่เป็นยา
อาจารย์สูดดมไม่ตายใช่ไหมถ้าเป็นผงๆที่เห็นแล้วสูดเข้าไปทางจมูกไม่ตายใช่ไหม
นะครับ จริงๆ มันเข้าทางเดินหายใจเนี่ยมีโอกาสนะครับ
อ๋อ
มีโอกาสทำให้เสียชีวิตแต่โอกาสมันน้อย
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยโดยส่วนใหญ่ที่ถูกนำมาใช้เนี่ยมันก็คือการกิน
อืม
การสัมผัสก็ยังเป็นอันตรายด้วยนะครับสารพิษไซยาไนด์แต่คราวนี้พอมาดูจากแผนประทุษกรรมทั้งหมดเนี่ยเราจะเห็นได้ว่าการกินต่างๆเนี่ยเครื่องดื่มเนี่ยก็เป็นตัวสำคัญ
ค่ะ
นะครับที่ถูกนำมาใช้เยอะ แล้วก็อาหารเนี่ยอาจจะน้อยเนื่องจากว่าการที่จะไปใส่โรยผงอะไรต่างๆในอาหารเนี่ยมันจะสังเกตเห็นได้ง่าย
อืม
นะครับเม็ดแคปซูลเนี่ยเป็นการหลอกนะครับให้ทานยาซึ่งเม็ดแคปซูลมันหาซื้อได้บางคนก็หลอกเป็นอาหารเสริมบ้างอะไรบ้างอย่างคดี
ครับ อ่า
ค่ะ
แอมก็มี นะคดีที่ลพบุรีก็มีเพราะฉะนั้นเนี่ยพวกนี้สองสิ่งเนี่ยมันจึงเป็นสิ่งที่ต้องระมัดระวัง
อืม อืมอืม
นะครับทั้งเครื่องดื่มนะครับทั้งในเรื่องของเม็ดยาที่ถามว่าพอมันเข้าสู่ร่างกายทำให้เกิดการเสียชีวิตเนี่ย จะตรวจได้ไหม คืออย่างในกรณีผมเนี่ยสมมติถ้าตรวจเคสเราก็ตอบได้เพียงว่ามีการรักษาพิษ แต่การจะบอกว่าเป็นพฤติกรรมลักษณะของการ
อืม
เป็นการทำตนเองหรือผู้อื่นกระทำหรือเป็น
อืม
ค่ะ
อุบัติเหตุเนี่ยอันนี้มันเป็นหน้าที่พนักงานสอบสวนซึ่ง
อืม
อืม
เขาต้องหาข้อมูลเพิ่มเติม
อืม
องค์ประกอบใช่ไหมอืม
นะครับ ใช่อย่างผมยกตัวอย่างคดีนักข่าวเนี่ย ค่อนข้างยากนะครับ โชคดีที่มีกล้องวงจรปิดให้เห็นชัดเจน
อืม
อืมอืม
ถ้าไม่มีกล้องวงจรปิดให้เห็นชัดเจนเนี่ยมันก็ยังสรุปค่อนข้างยาก
มีหวังน่าจะมีการจับกลุ่ม
อืม
นะอาจารย์นะ
ก็ผู้ที่เกี่ยวข้องก็กลายเป็นผู้ต้องสงสัยนะครับ
หวาดเสียว เออหวาดเสียวเลยล่ะ
อืม
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็ค่อนข้างยาก
อืม
อืม
แต่แน่นอนคือเรื่องของอุบัติเหตุเนี่ย มันค่อนข้างน้อยจริงๆอุบัติเหตุเนี่ยมันจะเกิดขึ้นได้เนี่ย มันก็ตั้งคำถามนะครับว่าถ้าเป็นสารพิษไซยาไนด์ที่มันเป็นสารเคมีนะฮะ มันเข้ามาอยู่ในพื้นที่นั้นได้อย่างไร
ค่ะ
อืม
แต่ถ้าเกิดว่าบอกว่าสารพิษไซยาไนด์ที่ว่าเนี่ยมันมาจากอย่างเช่น มันสำปะหลังดิบ หรือ หน่อไม้
ครับ
นะครับปี๊บอะไรเงี้ย พวกนี้เขาอาจจะไม่รู้แล้วก็กินเข้าไป
อืม
อย่างเงี้ยในลักษณะที่ไซยาไนด์ในลักษณะของจากพืชอันอย่างเงี้ยเราเรียกว่าอุบัติเหตุได้ แต่ถ้าเป็นสารเคมีเนี่ยมันไม่มีทางที่เป็นอุบัติเหตุเพราะว่ามันจะเข้ามาอยู่ในบ้านนั้นได้อย่างไร
อืม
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 นะครับมันต้องมีวัตถุประสงค์อะไรบางอย่างนะฮะ
ค่ะ
อืม
ไม่เป็นกระทำตนเองก็ถูกผู้อื่นกระทำนะครับเป็นหลัก
อา
ค่ะแต่ที่แน่ๆก็ถือว่าได้มีการยกระดับแหละในแง่ของการทำงานของนิติเวชนะคะ
ครับผมต้องเรียนอย่างนี้ว่ามีมาตั้งแต่คดีแอมแล้วก็
อืม
ในคดีนี้
นี่คือจุดเปลี่ยนเลย
ผมมีส่วนเข้าไปเกี่ยวข้องในบางส่วนนะครับในคดีของนักข่าวเนี่ย นะครับ ผมเรียนว่า สิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยมันเกิดขึ้นจากความที่แพทย์ผู้ผ่าชนศพเนี่ย เขาให้ความสำคัญและส่งตรวจในรายละเอียดทุกๆรายการ
ค่ะ
นะครับมันถึงได้ตรวจเจอออกมาในลักษณะแบบนี้แล้วก็มีการ
อืม
เรียกว่าเร่งขบวนการนะครับ เพื่อที่จะไขคดีนะฮะมันก็เลยทำให้ในคดีนี้ได้รับการไขอย่างรวดเร็ว
ค่ะ อืม
ส่วนผมเองเนี่ยก็ไปเกี่ยวข้องในบางส่วนในเรื่องของการตรวจ วัตถุพยานอะไรเงี้ยนะครับซึ่งก็เป็นข้อสรุปที่ออกมาในคดีนี้นะ
ค่ะ
อืม
ได้ค่ะวันนี้ขอบคุณคุณหมอมากเลยนะคะขอบพระคุณมากค่
ขอบคุณครับ
ครับผมคุณแม่ครับ
ะ
สวัสดีครับ
ครับครับ
ค่ะ
ท่านรองศาสตราจารย์นายแพทย์วีระศักดิ์จรัสชัยศรีนะฮะแพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านนิติเวชศาสตร์มศรีนครินทรวิโรฒนะครับ
อา